ที่จังหวัดอุทัยธานี คือชาวบ้านที่อุทัยธานีเนี่ยนะครับ วันนี้ยังพูดถึงเรื่องของคุณวีระชาติก็คือลูกเขยของคุณชาดานายกแม็กนี่แหละ
นายกแม็ก
คือเป็นคนดีนะ ช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดเลยนี่ฮะลองดูภาพบรรยากาศหน่อยชาวบ้านบอกว่าก็ต้องแยกกันนะนิสัยใจคอช่วยเหลือชาวบ้านอันนี้เรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องการทุจริตนี่อีกเรื่องหนึ่งคือชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ไม่เห็น ขอให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายไปนี่ฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพบรรยากาศที่บ้านพักของคุณวีระชาติหรือนายกแม็กตั้งแต่เช้าเลย
คือบ้านพักเนี่ยเงียบนะฮะเงียบส่วนชาวบ้านบอกอะไรนะฮะอย่างที่พี่โจ๊กบอก
ค่ะ อืม
ก็เป็นคนดีนะช่วยเหลือชาวบ้านแต่ว่าไม่รู้เรื่องของการทุจริต
ค่ะ
ก็ต้องแยกกัน
อ๋อเขาก็เป็นคนดีช่วยเหลือประชาชนดีอยู่จ้ะ
ครับอืมแล้วเคยมีเรื่องเสียหายอะไรไหม
ไม่มีจ้ะ
ครับอืมอย่างเช่นเขาช่วยเหลืออะไรบ้างไง
ก็ประชาชนเดือดร้อนเรื่องใดถ้าไปแจ้งเขาก็ช่วยทุกเรื่องจ้ะ
ครับอืมครับถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แต่ก็ต้องแยกนะเขาเรียกว่ากรรมดีกรรมชั่วนะฮะทำดีก็ต้องชื่นชมแต่ถ้าทำไม่ดีอันนี้กฎหมายจัดการนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับพูดถึงคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับเมื่อวานนี้นะฮะมีภาพ ซึ่งระหว่างที่จับนายกแม็กนะฮะไปช้อปปิ้งอยู่แถวสยามฮะสยามแล้วก็ใส่เสื้อหลุยส์วิกตองฮะพร้อมกับโหนรถไฟฟ้า
อืม
นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสฮะ
ครับ
พร้อมกับมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของคุณชาดาเองว่า 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม มีเวลาเดินซื้อของดีราคาถูกถูกใจนานๆจะเจอของถูกและใส่ได้สวยใส่พอดีตัวคือคุณชาดาเนี่ยสูง 184 นะมักจะเจอบอกว่าของถูกเนี่ยใส่ไม่พอดีตัว
ค่ะ
แต่ไปเจอของถูกพอดีตัวก็คือถุงด้านขวามือไม่ใช่เสื้อหลุยส์วิกตองนะฮะแต่เป็นแบรนด์ยี่ห้อนี้ด้านขวามือที่ใส่ในถุงนะฮะซื้อซะ4ถุงใหญ่เลย
ครับ โอ้โห
เออ
ของดีราคาถูกแบรนด์นี้เนี่ยราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันไปปลายฮะ
ครับ
แน่นอนฮะถูกกว่าภาพของหลุยส์วิกตองที่คุณชาดาใส่
อืม
คุณชาดาใส่หลุยส์วิกตอง 75,000 แต่แบรนด์นี้เนี่ยมันหลักร้อยจนถึงหลักพันเพราะฉะนั้นคุณชาดาบอกของถูกแล้วก็ใส่ได้เพราะปกติ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เออ
ของถูกมักจะเจอใส่ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศที่ไปเจอพี่น้องประชาชนแล้วก็มีคนขอมาถ่ายรูปด้วยอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานตอนที่หลายคนอยากจะเจอคุณชาดา
ใช่
ครับ
หลังจากที่ไปจับนายกแม็กใช่ไหมฮะเรื่องเรียกรับสินบน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ฮะคุณชาดาปรากฏภาพที่สยามแล้วก็โพสต์ภาพนี้พร้อมกับถ่ายรูปกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนเจอตอนไปซื้อของ
ครับ
บอกผมไม่ได้บ้าแบรนด์เนมนะชอบตัวไหนผมก็ซื้อ
อืม